รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรียนนอกรั้วสร้างสังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
มีความรู้พื้นฐานทักษะอาชีพ
คุณธรรมจริยธรรม
คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ในงานมหกรรมวิชาการและอาชีพ โดยสำนักงานกศนจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีการจัดนิทรรศการที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองความต้องการการเรียนรู้ประชาชน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในรายการเรียนนอกรั้วในวันนี้กันเลยค่ะ
ครับสำหรับงานมหกรรมวิชาการและอาชีพของสำนักงานกศนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเราจัดต่อเนื่องกันมาปีนี้เป็นปีที่สามแล้วนะครับที่เราจัดขึ้นเพื่อที่จะเปิดเวทีให้กับนักศึกษากศนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งเรามีนักศึกษาอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าคนนะครับเพราะฉะนั้นในกิจกรรมที่เราจัดขึ้นเนี่ยเพื่อให้นักศึกษาได้มีเวทีแสดงออกการกิจกรรมประกวดต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของทางวิชาการนะครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันตอบคำถามเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย และก็บุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทยแล้วก็การแข่งขันวิชาการเกี่ยวกับการตอบคำถามภาษาอังกฤษนะครับ นอกจากการงานวิชาการแล้วนะครับซึ่งซึ่งนอกจากการตอบคำถามต่างๆเนี่ยก็จะมีการแข่งขันประกวดโครงงานนะครับซึ่งแต่ละระดับเนี่ยจาก สิบเก้า อำเภอทั้งระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นระดับมัธยมศึกษาตอนปลายแต่ละอำเภอก็จะคัดเลือก โครงงานที่ดีๆเด่นๆนะครับมาแข่งขันกันนะครับ ในส่วนของการจัดบนเวทีกลางนะครับเราก็จะเริ่มที่การ บรรยายในเรื่องของ พระมหากษัตริย์กับประเทศไทยจากวิทยากรจาก เก้าศูนย์สี่ นะครับจากส่วน ที่ที่อบรมจากส่วนกลางนะครับแล้วก็มีการแข่งขันประกวดเพลงมาร์ชกศนจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีการประกวด ดาวเดือนของกศนนะครับซึ่งซึ่งก็เป็นเวทีที่ให้นักศึกษาได้แสดงออกนะครับเป็นเป็นเป็นเรื่องใหญ่เป็นประเด็นหลักนะครับ
มาถึงยุคของกรุงรัตนโกสินทร์เราบอกว่าเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใคร ใช่ไหมครับ เราเคยเป็นเมืองขึ้นใครไหมครับ กรุงรัตนโกสินทร์ เคยไหมครับ ไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใครใช่ไหมครับ แต่ท่านทราบหรือไม่ว่าเราเสียดินแดนไปแล้วถึงกี่ครั้งครับ สิบสี่ครั้งที่เราเสียดินแดนให้กับการล่าอาณานิคมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิบสี่ครั้งนั้นมีตรงไหนบ้างนะครับ ประวัติศาสตร์ชาติไทยกล่าวไว้ว่า อดีตการผ่านมาถูกเหยียดหยาม ชนต่างชาติแย่งแผ่นดินถิ่นเขตคาม จำต้องเสียแผ่นดินแดนสยามชอกช้ำใจ เมื่ออดีตก่อนการหลักฐานเก่า คนไทยเราทิ้งแผ่นดินถิ่นอาศัย ถูกบุกรุกราวีต้องหนีภัย พบดินแดนผืนใหม่ในแหลมทอง มุ่งทำมาหากินสุจริต ต่างก็ไม่คาดคิดอมิตรพยอง ติดตามตื้อยื้อแย่งแผ่นดินทอง น้ำตาไทยทั้งผองนองธานี เสียดินแดนครั้งแรกคือเกาะหมาก ถูกตัดจากขวานทองเศร้าหมองสี เขาเปลี่ยนชื่อเป็นปีนังแทนทันที นั่นขวานทองเล่มนี้เริ่มบินไป เสียดินแดนครั้งที่สองเมืองมาริด แล้วตามติดเมืองทวายคือเป้าหมาย ตนาวสีอีกแห่งถูกแย่งไป เป็นพื้นที่กว้างใหญ่หลายกิโล เสียดินแดนครั้งที่สามใจแทบขาด เสียเมืองบรรทายมาศมากอักโข ตั้งชื่อใหม่เป็นฮาเตียนเปลี่ยนชื่อโช อีกหลายหมื่นตารางกิโลถูกแบ่งไป ครั้งที่สี่เสียดินแดนแคว้นแสนหวี รวมพื้นที่เชียงตุงเขามุ่งหมาย เก้าหมื่นกว่าตารางกิโลน้อยเมื่อไร มันเจ็บระกำช้ำใจไทยทุกคน เสียดินแดนครั้งที่หก ถูกไล่ล่าเสียสิบสอง แก้ไขครับ เสียดินแดนครั้งที่ห้ารัฐเปรักไทยท้วงทักอย่างไรไม่ได้ผลใช้อำนาจเหนือเราเข้าผจญยกไพร่พลมาประชิดติดเขตข้าม เสียดินแดนครั้งที่หกถูกไล่ล่าเสียสิบสองปันนาเหนือสยามเป็นพื้นที่กว้างใหญ่ใกล้เวียดนามมันสร้างความอดสูอยู่ร่ำไป ครั้งที่เจ็ดเสียเขตประเทศเขมรฝรั่งเศสพิเรนยื่นเงื่อนไข ยกกำลังมาประชิดติดเขตไทยเสียเขมรให้เขาไปไทยจำนน เสียดินแดนครั้งที่แปดอีกผืนใหญ่ เสียสิบสองจุไทยไปอีกหน ฝรั่งเศสส่งเรือรบพร้อมยกพลฟังเหตุผลตอนใหม่แล้วไตร่ตรองด้วยเหตุการณ์ครั้งนั้นมีชื่อย่อว่าเหตุการณ์รอสอร้อยสิบสองไทยทัดทานอย่างไรไม่ปรองดองเสียดินแดนแหลมทองสิบสองจุไทย ครั้งที่เก้าเศร้าใจไม่สางสิ้น เสียลุ่มน้ำสารวินด้านฝั่งซ้ายสิบสองหัวเมืองติดกันก็เสียไปมันชอกช้ำระกำใจไม่เว้นวัน ครั้งที่สิบขวังเลียบฝั่งแม่น้ำโขงถูกเขาโกงฝั่งซ้ายให้โศกสันอ้างสัญญาอัปยศมากดดัน ยกเมืองตราดเป็นประกันทั้งจันทบุรี ครั้งสิบเอ็ดฝั่งขวาแม่น้ำโขงฝรั่งเศสจอมโกงไม่ยอมหนีมุ่งจะยึดภาคอีสานทั้งธานีต้องยกแขวงไซยบุรีและจำปาสักให้เขาไป ครั้งสิบสองหมองไม่เขาไล่ล่ายึดมณฑลบูรพาแผ่ขยายเสียมราชพระตะบองต้องเสียไปแลกเมืองตราดเอาไว้กลับคืนมา ครั้งครั้งสิบสามอังกฤษล่าเมืองขึ้นกรีธาทัพดาดดื่นแสวงหาเสียตรังกนูไซบุรีให้ปัจจาปริตกลันตันเมืองท่าถูกล่าไป เกิดขึ้นอีกเลย
เรียน กรรมการ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน พวกเรามาขับร้องเพลงประสานเสียง มาร์ทกศนสุราษฎร์ธานี มาจากกศนอำเภอ พุนพิน เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เราต่างมีอุดมการณ์หนึ่งเดียวกัน เทคโนโลยีการศึกษา พัฒนาก้าวไกลไปสู่ฝัน เศรษฐกิจพอเพียงสิ่งสำคัญประชาธิปไตยเรายึดมั่นด้วยศรัทธา พัฒนา คู่ความทันสมัยเราก้าวไปสู่จุดหมายในเบื้องหน้า บริการความรู้สู่ประชาติดอาวุธทางปัญญา ให้ปวงชน พวกเรารักชาติศาสนา กษัตราเราเทิดทูนไว้สูงล้น ส่งเสริมการศึกษาประชาชน ให้ทุกคนมีความรู้คู่ความดี พัฒนา คู่ความทันสมัยเราก้าวไปสู่จุดหมายในเบื้องหน้า บริการความรู้สู่ประชาติดอาวุธทางปัญญา ให้ปวงชน พวกเรารักชาติศาสนา กษัตราเราเทิดทูนไว้สูงล้น ส่งเสริมการศึกษาประชาชน ให้ทุกคนมีความรู้คู่ความดี สามสี่ขอบคุณค่ะ
ครับจะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากกศนอำเภอพุนพินนะครับ
และนั่นคือสิ่งที่น่าสนใจในงานมหกรรมวิชาการและอาชีพ ซึ่งจัดโดยสำนักงานกศนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ และวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเรียนนอกรั้วแล้วนะคะ ติดตามได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ